รายงานผลการดำเนินงานการพัฒนางานตามข้อตกลง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ นางศิรินันท์ โพดภูธร ภาระงานตามที่กคศ.กำหนด 1. การปฏิบัติงานการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จำนวน 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ดังนี้ วิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน 4 วิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมเครื่องแบบ กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ 2. งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ได้แก่ การสร้างและผลิตสื่อการสอน กิจกรรม PLC 3. งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน 7 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1. งานครูที่ปรึกษาประจำชั้นเรียน งานโฮมรูม 2. คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ตามคำสั่ง 4. งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน สถานศึกษาพอเพียง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาชุดฝึกกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องการแยกสาร โดยใช้กระบวนการ Co-5 Step ร่วมกับวิธีการสอนแบบสาธิต และการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน รายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ว22102 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ พบว่านักเรียนระดับชั้นม.2 ยังขาดทักษะการทดลอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. วิเคราะห์หลักสูตรและจัดทำโครงร่างชุดฝึกกิจกรรมเรื่องการแยกสาร จากนั้นครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพร้อมทั้งสมาชิก PLC ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องในเนื้อหา โดยการจัดการเรียนรู้ใช้กระบวนการ PLC สู่ SLC ใช้ระบบกิจกรรมเพื่อช่วยฝึกฝนครูและนักเรียนให้มีการเรียนรู้แบบร่วมมือรวมพลังในห้องเรียน โดยใช้ขั้นตอน PLC 3 ขั้นตอน คือ Plan Do See ขั้นตอนแรก ขั้นตอน Plan นำชุดฝึกกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการแยกสารมาปรับปรุงแก้ไข พร้อมทั้งร่วมกันวางแผนบทเรียนจนกระทั่งเข้าใจในองค์ประกอบทุกส่วนและจุดเน้นสำคัญของบทเรียน ร่วมกับบัดดี้ทิชเชอร์ ขั้นที่ 2 ขั้นดู การร่วมกันสังเกตชั้นเรียน โดยเปิดห้องเรียนเป็นสาธารณะ มีทีมศึกษาชั้นเรียน ได้แก่ Buddy Teacher ผู้เชี่ยวชาญ ผู้บริหารสถานศึกษา และเพื่อนครูที่สนใจ ครูผู้สอนนำชุดฝึกกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการแยกสาร โดยใช้กระบวนการ Core 5 Step ร่วมกับวิธีการสอนแบบสาธิต และการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน มาใช้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ว22102 และนำไปจัดกิจกรรมกับผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โดยปรับกิจกรรมให้เหมาะสมกับบริบทในชั้นเรียน ครูมีการบันทึกผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรมในชั้นเรียน และสะท้อนผลการเรียนรู้ให้นักเรียนทราบเป็นระยะ หากมีนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินในเรื่องใด ก็จะใช้กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน และการสอนซ่อมเสริมด้วยคลิปวิดีโอที่คุณครูจัดทำขึ้น สำหรับแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ศึกษา และทำการทดสอบใหม่ จนผู้เรียนมีผลการเรียนรู้ที่ผ่านเกณฑ์กำหนด หลังจากการทำกิจกรรม นักเรียนได้ทำการบันทึกผลการเรียนรู้ด้วยการถ่ายคลิปวิดีโอ และนำเผยแพร่สู่โซเชียลในด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกลุ่มต่างๆ และยังเป็นการเพิ่มความสนุกมากขึ้นในการเรียนรู้ของผู้เรียน นอกจากนั้นนักเรียนได้ทำการบันทึกคลิปวิดีโอ และนำเสนอผ่านโซเชียลในด้านต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลการทดลองกับกลุ่มต่างๆ ทำให้นักเรียนเกิดความสนุกสนานมากขึ้น และมีความเข้าใจในเนื้อหามากขึ้น ขั้นตอนสุดท้าย ขั้น C เป็นการสะท้อนผลชั้นเรียนร่วมกันทันทีหลังจากการสอนเสร็จสิ้น
Core 5 Step ที่เรามันต้องฝังอยู่ในหัวใจเรา
ในสภาพห้องเรียนจริง
เราสอนให้
เป็นข้อค้นพบในการพัฒนาชั้นเรียนในครั้งต่อไปให้ดียิ่งขึ้น
คนอธิบาย
เช่นเดียวกับการวิจัยในชั้นเรียน ผลลัพธ์การพัฒนาเชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละ 71 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น เชิงคุณภาพ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านความรู้และทักษะที่สูงขึ้น และนักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์ หัวใจสำคัญของ PLC คือกระบวนการเรียนรู้แบบ 5 ขั้นตอน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ